ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาพร้อมเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์เข้าทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุในตำบลจำป่าหวายอำเภอเมืองพะเยาครับหลังจากได้รับแจ้งว่ามีกระบือกว่า 18 ตัวตายไม่ทราบสาเหตุแล้วก็ล่าสุดนี้น่าจะมากกว่า 20 ตัวนะครับจากการตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวพบว่ามีกระบืออยู่รวมกันกว่า 70 ตัวเลี้ยงกันแบบนี้ครับก็อยู่ตามพื้นที่ต่างๆในจำนวนนี้ไม่ต่ำกว่า 10 ตัวที่มีอาการป่วยด้วยนะครับนี่บางตัวตายแล้วก็จมอยู่แบบนี้ครับ ขณะที่บางตัวก็นอนหายใจรวยริน ทางด้านของนายมีคำเขื่อนคำป้อเจ้าของกระบือเหล่านี้บอกว่ากระบือของตัวเองเหมือนจะมีอาการป่วยตั้งแต่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมาตอนแรกตายไปตัวหนึ่งก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ตายตามเป็นจำนวนมากแล้วก็ยังมีอีกจำนวนมากที่ล้มป่วยอยู่ตอนนี้ครับ
มันซึมซึมมันเหงา ก็ น้ำลายมันจะออกปากเคยออกดัง
อ๋อ
มากินเนาะ
แล้วก็ เป็นเจอี้มากี่วันละ
เมื่อวันที่เช้ามา
วันที่สามมาแหละ
นายมีก็บอกว่าตอนแรกกระบือมีอาการซึมนะครับจากนั้นก็ไม่กินหญ้าล้มตายลงตามกันส่วนตัวก็สงสัยสิ่งที่เจ้าหน้าที่เขามาตรวจสอบแล้วก็ผ่าออกมาได้ผ่าอะไรออกมาได้
ค่ะ
คือเจ้าหน้าที่เขาไปดูในท้องแล้วเจอสิ่งนี้ครับคุณผู้ชม
อืม
ถ้ามองเผินๆนี่อาจจะมองไม่ออกว่ามันคืออะไรแต่จากการดูเบื้องต้นเนี่ยพบว่ามันเหมือนเป็นแก้วที่ใส่ยางเวลาไปกรีดยาง
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมจะสังเกตว่ามันจะมีแก้วหรือว่าถ้วยที่อยู่ที่ต้นยางใช่ไหมครับต้นยางพาราจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับแล้วเหมือนว่ากระบือเหล่านี้น่าจะกินเข้าไปหรือไม่ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับว่าเป็นสาเหตุหรือเปล่านะครับทางปศุสัตว์เนี่ยบอกว่าขณะนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนนะครับเจ้าหน้าที่ได้นำชิ้นเนื้อแล้วก็อวัยวะที่สำคัญเข้าไปพิสูจน์อีกครั้งล่าสุดตอนนี้มีกระบือที่ตายในเหตุการณ์นี้แล้วกว่า
ค่ะ
20 ตัวและคาดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นอีกครับ
อืม
เนื่องจากอย่างที่บอกไปว่ายังมีกระบือที่มีอาการป่วยอยู่เป็นจำนวนมาก เบื้องต้นนะครับมูลค่าความเสียหายนี่ไม่ต่ำกว่า 600,000 บาทเป็นอย่างน้อยเลยครับ
อืมค่ะ